โอ้โห มาแล้วไง เอาแล้วไง อือหือ เอาแล้วไงมึง เอาแล้วไงมึง โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมภูนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Elden Ring นะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเล่นเกม Elden Ring คือ เปลี่ยนบ้างนะครับ <laughs> GTA เราจะไปเปลี่ยน ซึ่งผมเคยเล่นไปแล้วนะเกมนะ แต่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวกดผิด เว้ย กดผิด โทษที ก็เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่เลยนะครับ ก็คือเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลย เดี๋ยวออกก่อน อันนี้ผมกดผิด เดี๋ยวเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะท่านผู้ชม สร้างตัวละครใหม่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครใหม่นะท่านผู้ชม ปกติผมเล่นผมจะชอบเล่นเป็นตัวละครผู้ชายนะ เดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นตัวละครผู้หญิงบ้าง มา ลองเล่น Elden Ring ผมบอกเลยให้คลิปนี้คนดูเยอะ ผมก็จะ อันนี้ มาต่อครับ มาต่อ เอาสายไหนดีทุกคน สายไหนดี โชว์ status อัศวิน เอาจริงผมอยากเล่นอัศวินอะแต่ว่า ชุดเกราะมันหนักครับทุกคน อันนี้คือข้อเสียชุดเกราะมันหนัก หนักมาก คือดูสิครับ ดูเลือด ดูเลเวลเลือดมันอะคือ เลเวลเลือดมันแบบ อันเนี้ย คือ 15 คือมันเยอะมากอะ โอเค ซึ่ง โอเคนะทุกคน วันนี้ผม โอเค เดี๋ยวผมเลือกเป็น อัศวินแล้วกัน สร้างเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ แน่นอนว่า ชื่อพิงค์นะฮะ ชื่อพิงค์ ไม่รู้จะตั้งชื่อเลย type ก็ B นะครับผม อายุก็เด็กนี่แหละ ของแถมตอนอันนี้ ตอนเริ่มเกม ผมไม่รู้เลือกอะไรดีงั้น Golden Seed แล้วกันนะครับ โอเค เอา Golden Seed แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว โอเค นี่ ตัวละครนะครับ ก็ หน้าตาก็ เอานักรบนี่แหละ ธรรมดา เสียง นานแน่กู ที่เรียบร้อย <laughs> นี่ชื่อพิงค์ผมก็ต้องสีชมพูนะครับ โอเค save to favorite เลย โหลด favorite นี่ มันซูมได้ไหมอ่ะซูม ตาก็สีชมพูนะผมเลือกมาเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง ตาก็สีชมพูนะผู้ชม เนี่ย ตาก็สีชมพูนะผู้ชม โอเค มาแต่งตัวเสร็จละ แค่นี้แหละอย่าเอาเลยมากเลย หรือจะเอาอะไรวิน หนักเหมือนเดิม หนักทุกครั้งเลยพอกูเลือกอัศวินเนี่ย แต่ว่าหมวกเราใส่ดีไหม ว่า หมวกเราคือนี่ เราโชว์นี่เลย หมวกเราไม่ต้องใส่นะครับแค่นั้นแหละไปเปิดประตู ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมชินกับเกมโซมแล้วนะเกมโซเกมแรกที่ผมเล่นคือ Bloodborne นะครับ ผมเล่นบน PS5 นะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเล่น Elden Ring อันนี้ ถ้าเกิดภาพมันบางครั้งมันจะมีแหลกๆก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมปรับไฮนะครับ แต่ก็ถือว่าลื่นอยู่แหละตอนนี้นะครับลื่นอยู่ ซึ่ง Elden Ring ผมเคยเล่น อย่างที่บอกไว้ครับไปต้นคลิปเลยว่าเคยเล่นแล้วนะไป ภาพก็สวยเลยนะ มา ตรงนี้ เรามาดูกัน โอ้โห บอส อุ้ย หลบ เอื้อ เราสู้ได้ไหม เอื้อไป ตาย <laughs> แม่งเอ้ย กูตายอยู่ดี โดนเราเนี่ย โอเค มาดูกันว่าคลิปนี้มันจะกี่นาที <laughs> มาดูกัน โอเคนะครับเราตายตรงนี้ แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้จะยังไงต่อ มาแล้วครับ ตรงนี้
Don't worry, Torrent. Fortune is on her side.
ไม่ต้องห่วงใช่ไหม Don't worry เนี่ย
You found her here after all.
เราเจอเธอที่นี่ โอ้โห
One of her kind is sure to seek the Elden Ring. Even if it does violate the Golden Order.
โห แม่ง เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ Elden Ring นะครับ แหวน Elden นั่นเองที่เราต้องไปตามหา ชื่อจะแปลกแล้วนะ ชื่อพิงค์ ผมคิดชื่ออื่นไม่ได้แล้ววะ ชื่อพิงค์เนี่ย พิงค์ผมมันต้องสีชมพูที่ชื่อไหนๆชื่อก็ชื่อพิงค์แล้ว ได้ยามา3ขวด แล้วก็ยาเพิ่มเนี่ย <coughs> ตรงนี้เรา เฮ้ ดู ท้อก่อนพูดกับเขาก่อน สามารถเรียนรู้ได้ ถ้าเกิดผมลงไปตรงนี้อ่ะ ผมจะเจอกับ คือผมจะสามารถฝึกได้ ฝึกนะครับ อย่างมืดเลยครับ ตรงนี้เราก็สามารถอันนี้ได้ ซึ่งถ้าเราผมจะลงไปไหม ก็ ไม่ลงนะครับ ไป <laughs> เราไม่ลงดีกว่า ตรงนี้เป็นต้นไม้ โอเค ไป เปิดประตู โอเค ตรงนี้ ยังไงต่อครับ โอเค ไม่มีอะไรนะ <coughs> โอเค ตรงนี้ครับ ไป Bonfire ในเกมนี้เขาเรียกว่าพรใช่ไหม พรนะครับ ในเกมนี้ แต่ผมติดปาก Bonfire ว่ะ อันนี้เป็น Finger ตรงนี้ไปได้ไหม ไปยังไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็ไป ทางนี้ก่อน ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน สวิตช์ โอเค ตรงนี้เป็นลิฟต์ ขึ้นไป ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ ไป เปิดประตู โอ้โห ริมเกรฟ มีของให้เก็บด้วย แล้วไม่ใช่ดิ มันเหมือนไม่ใช่ของว่ะ มีของให้เก็บจริง ฮึบกระโดดโอ้เกมโซเกมนี้คือกระโดดได้นะครับผมไปเล่น Bloodborne มาผมกระโดดไม่ได้ โคตรจะบ้า โอเคตรงนี้เปิดแผนที่ อย่างที่บอกครับ Elden Ring ผมเคยเล่นมาแล้วแต่ว่าเล่นไม่จบนะครับ
Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course you have. No shame in it. And without guide you are fate.
โอเคอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไร เป็น เมื่อกี้น่าจะ เออช่างมันเถอะ ทำไมตอนเลือกเล่นทำไมตอนสร้างตัวละครทำไม มันเปลี่ยนไป <laughs> ทำไมพอเข้ามาในเกมแล้วแม่งตัวละครหน้าเปลี่ยนไปวะ เมื่อกี้น่าจะเป็น พรปะเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ โอ้ยม้าว่ะ บอสม้านะครับตรงนี้เป็นบอส ยังไม่สู้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเลือด เวลยังน้อยอยู่ยังสู้ไม่ได้ อันนี้ทำอะไรได้ ดีกระโหลกให้แตกเฉย โหแผนที่เราไม่มีแล้วไป เราต้องวิ่งไปก่อน ตอนนี้เรายังไม่มีม้าครับ ไป ตรงนี้ จุดซะบอนไฟเออร์ มีพ่อค้าด้วย คุย
You're a I can also that you're not. Then why not? I am Carly. I am of a selling where the land has its only, let's say. You know, you should buy yourself a crafting. A crafting kit allows you to make essential ring.
โอเคนี่สามารถคราฟของให้เราได้ แล้วก็อัป
The kit costs a bundle,
เกรดอาวุธให้เราได้ด้วยนะครับ
but the important thing is that
โอเค เราสามารถซื้อของจากเขาได้ด้วย มีชุดขายนะครับ แต่ว่า ชุด ไม่ค่อยอันนี้สักเท่าไหร่ อาวุธก็ไม่มี โอเค
Goodbye for now.
ตรงนี้ไม่ขอให้เก็บครับ เป็นหิน เราก็ตามพรไปเลย พรที่มันชี้มาเลย เราจะอันนี้โล่หรือว่าเราจะไม่ใส่โล่ ตรงนี้มี หนึ่งตัว แล้วก็ อือ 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 ตาย โอเค มา มีอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้สู้ยากนะครับ เดี๋ยว เราโล่กับ ฮึบ โอเค ตรงนี้เป็น อันนี้นะครับ มันจะเป็นแผนที่นะ ให้เราไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่ง <laughs> อย่างที่บอกเขาบอกว่า <laughs> เคยเล่นแล้วนะ ก็เลยอาจจะรู้นิดหน่อย มา ฮึบ อึ๊บ ปก ปัก ปัก อึ๊บ หลบ ปก ตาย เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวไปเก็บแผนที่ก่อน เกต ฟอนต์ รูนส์ พิกอัพ แผนที่ แบบไฟล์ โอเค วิ่งไปก่อน ปก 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 อื้อ เรียบร้อยฮะ มี บอนไฟเออร์ ผมขอเรียกว่า บอนไฟเออร์ แล้วกัน แล้วก็ส่วนข้างกันในเกมนี้ผมขอเรียกเป็นโซแล้วกัน เพราะว่ามันติดปากไปแล้ว เนี่ย ทุกคนดูดิ <laughs> ทำไมหน้ามันแบบ อันที่เดียววะ โอเค เรารีเซ็ตตรงนี้ก่อน เราต้องเอามาครับ ต้องเอามา ตรงนี้ เมลิน่าก็จะให้ม้าเรา ใช่ไหม วาร์ปมาเลย โห
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina.
นี่เมลิน่าครับ ใช่คิวเมลิน่า โอเค เปิดหน้า อือหือ
I offer you an accord. Have you heard of the Finger Maidens? They serve, but you, I can play turning water to aid you, leader to the foot.
โอเค เดี๋ยวข้ามบทพูดไปเลยนะ
Then it's summon me.
Accept ไป
Ah, I bequeath.
Accept ไป เราก็ได้นี่หมด แล้ว
Use it, it will summon torrent item.
ได้ของมาแล้วครับ ได้ของดี flag ไป add flag แลกกับ golden seed ตอนนี้ครับ ไป เพิ่มนี้เป็น5เลย <laughs> โอเค เดี๋ยว ตรงนี้ใช่ไหม สวิตช์ ใส่ ซะ ถ้าสมมติผมเอาอันนี้ออก ก็ใส่นี้ โอเคแปลว่าตอนแรกมันหนักเพราะว่าอันนี้ แต่ว่าเราก็จะยังไม่ใส่ เหมือนเดิม ความอึดคือ ความอึดจะ ลดไป แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่าเราต้องโชว์หน้าอันแบบสวยงามของเรานะครับผู้ชม โอเค ตรงนี้จะมีตัวนี้อยู่ เดี๋ยวแป๊บ ขอลงจากม้าก่อน ลองตัวยิง รอให้ตัวไอตัวใหญ่ลงมาแป๊บนึง ลงมาแล้วครับ รอตัวใหญ่แป๊บ มา รอมา ไอ้หนูมานี่หนู มานี่ รอให้ไอตัวยิงมันไม่ยิงเรานะ มันอยู่ในระยะที่ โอเค พอ <coughs> มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เก็บดาบครับ โอ้โห ไม่โดน ไอ้ห่าเอ้ย ฮึบ เข้าทีละสองสามร้อย จะบ้า อุ๊ย ไม่ โดนด้วยเหรอ อือเฮือ โดนผมด้วย คุณจะเกินไปแล้ว ฮึบ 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 โอ้โห ไม่มีดาบด้วย เดี๋ยว อือหือ กู แม่ง เฮ้ย อือ มึงไปไหน มานี่ บึก โอ้โห ฮิตแม่งอย่างไกล กูละเหลือเชื่อ โอ้โห มึงจะเกินไปแล้ว มึงจะแม่งเอ้ย ไอ้ห่า กูจะเติมยาไม่เติมไอ้เวน ไงวะ โอเค เวนเอ้ย กูจะบ้าตาย เอาไปว่าเรายังไม่สู้ดีกว่า สู้ยากจัด เรายังไม่สู้ดีกว่า แม่งสู้อย่างยากเลย แต่ว่าคือถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเกิดจะ สู้กับมันเนี่ย สู้กับมันนะครับ คุ้ม มาเนี่ย แทงหลัง ไป ถามว่าคุ้มไหมที่จะสู้กับมันก็ถือว่าคุ้มนะครับ ว่ามันได้ มัน เพราะมันให้โซทั้งสัก มันให้โซ1,000เลยนะฮะ โดนกูเสียบหลังนะ โอ้ย ไป แค่นั้นแหละ ตายซะ จบ เก็บไอ้ที่ผมตายไปเมื่อกี้ เก็บไอ้ที่ผมตายเมื่อกี้ โอเค รีเซ็ต ที่ bonfire up level ครับ 800 โอเค ซึ่งเราจะไปจากไอ้ที่นี่ก่อน เพราะว่าเรายังสู้กับไอ้ตัวนี้ยังไม่ไหว ความจริงอาจจะสู้ไหวแหละ แต่ว่า คือมันอันนี้นะครับ มันกวนส้นตีน <laughs> คือจะสู้ยากนิดนึง ตีเข้าอาจจะไม่แรงนะครับ ต้องไปที่อื่นก่อน โอ้ ตีไม่โดน ไป รีบไป รีบไป Golden Seed มา เก็บมา Storm Hill ครับ โอ้โห หมาป่า โอ้โห กูละจะบ้า โอเค จุด bonfire ไอหมาป่า ไปไกลๆ อัดแฟลก เรียบร้อยอะ คุยกับเมลิน่า คุย กัน
This tiny golden aura, this light, but now you can see the rays of a demigod. If the rays and the elder as an ally pray to face the
โอเค เมื่อกี้น่าจะไม่มีอะไร พูดถึงเรื่องของ Earth Tree นะครับ Stone Sword Key โอ้โห ได้กุญแจอันนี้มา
Everyone who came <laughs> only to have their arms taken,
หน้าโหดจังวะ
their legs taken, even their heads.
หน้าโหดจัดอะ
Did you know it's quite the you were willing to make me a chrysalid?
หน้าโหดจัด
But you're all heading to test now that makes it.
หน้าโหด จัดเลยอะ
But I don't have it scared.
หน้ายังโหดอะโอเค
I want to I'm nothing.
แม่งเอ้ย
Can you take
กด X ไง โอเค
the poor and they'll be glad.
เราได้นี้มาละ โอเค ทุกคนดูดิ หน้าผมยังโหดอะ โอเค เรียกม้ามาแล้วก็ไปต่อฮะทุกคน อืออืออือ อืออือ อ้อเออโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ฮุบ อืม ฮุบ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 แม่งเอ้ย เดี๋ยวลงก่อน แล้วก็เก็บของซะ โห ได้รอง โอ้โห ได้รองเท้าด้วย เด็กม้ามาครับ แล้วก็ขึ้นไป ตรงนี้มันตีแล้วมันได้อะไรไหม โอ้ย ได้อันนี้มาว่ะ ฮึบ อือ โอ้โห นี่ตีใส่เพื่อนตัวเองไปไง เฮ้ย เดี๋ยว แม่งมีปืนใหญ่ เดี๋ยว ต้องรีบไป โอ้โห กูตาย แม่ง เอ้ย จะถึงบอสไฟอยู่แล้ว ไอเวน ไอเวน กูจะถึงบอนไฟอยู่แล้ว <laughs> เมื่อกี้แม่งผมจะ เมื่อกี้มันจะถึงบอนไฟอันที่สองอยู่แล้วอ่ะ เอ้ย บอนไฟอันต่อไปอ่ะ แล้วกูมาตายก่อน กูละ เวนเอ้ย ละเอาละเอาละ ผมมาดีครับผมมาดี หลบไปตัวปืนใหญ่เนี่ย หลบก่อนเลย มึง ไป โอ้โห มาหมดเลย รีเซ็ตแป๊บ <laughs> แม่งมาอย่างเยอะ โอ้ย โอเค โอ้โหมาเป็น10ใครสู้มึงไหวถามก่อน คุยกับเมลิน่าครับทุกคน
Me, I'm set for the reason that I yet live.
ทำไมหน้าผมมันแปลกๆวะมันไม่เหมือนตอนที่ผมสร้างมาเลย
Burned. And there is something I've acted. I am no.
เนี่ยทุกคนดูหน้าดิ หน้าแม่ง ไม่นี่เลย โอเคครับ ข้างหน้าน่าจะเป็น สิ่งที่เราอาจจะทำให้สิ่งที่อาจจะทำให้ผมเนี่ย เสียร้องไห้เลยก็ได้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ มี cutscene ครับทุกคน
Foul tarnished.
Foul Tarnish
In search of the Elden Ring.
ในการค้นหา แหวนเอลเดน
Emboldened by the flame of ambition.
โอ้โหมาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไงมึง เอาแล้วไงมึง
Must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell.
โอ้โห มาสักตั้งหนึ่งพี่ชาย ฮึบหลบ อืออืออือ เอื้อ ยังไงต่อ ฮึบ ไม่เอ้ย ไม่โหโห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ บึก โอ้โหมึงหลบได้อีก มึงจะ โอ้โหมึงมีหางอีกอย่างโกง เดี๋ยว อุ้ย ตีข้างหลังได้ด้วยอย่างโกง โอ้ย
Ambitions to rest.
เฮ้ย แม่งเอ้ย แม่ง เฮ้ย โอ้แม่ง โอเคครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม